ขอบคุณสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ZenBless ผ้าไหมเย็บปักถักร้อย Thangka ทิเบตกับพุทธศาสนาสีเขียว Tara แขวนผนังสำหรับตกแต่งบ้าน Tapestry สมาธิ นั่นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูมีคุณค่าและน่าสนใจอย่างมาก เสื้อผ้าไหมที่ถูกปักถักร้อยด้วยภาพวาด Thangka และ Tara สีเขียวมีความหมายทางศิลปะและทางธรรมชาติที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ภาพวาด Thangka เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถนำปรัชญา และความหมายของพุทธศาสนา ไปสื่อถึงผู้คนได้อย่างน่าสะสม และ Tara สีเขียวเป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมายหลายอย่าง ที่นี่เป็นตัวอย่างบางส่วนของความหมายที่สำคัญของ Tara สีเขียว พลังการรักษา Tara สีเขียวแทนความรักและความเมตตา มันช่วยในการรักษาและปลดปล่อยจากความกลัว และความไม่รู้ ความบริสุทธิ์ สีเขียวยังเชื่อมโยงกับความบริสุทธิ์ และการเสริมสร้างคุณค่าทางจิตใจ การสมาสิกของธรรมชาติ สีเขียวเป็นสีของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มันเชื่อมโยงกับความรู้สึกของการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์นี้ดูเหมาะสำหรับการตกแต่งห้องนั่งเล่นห้องนอนหรือสำนักงาน และเป็นของขวัญที่มีความหมายที่ดีสำหรับคุณเอง หรือสำหรับคนพิเศษในชีวิตของคุณ การมุ่งเน้นในการผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และบริการที่ดีที่สุดเป็นเรื่องที่ดีมาก ขอให้ผลิตภัณฑ์นี้เป็นที่ประทับใจ และสร้างความสุขในชีวิตของผู้ที่เลือกใช้มัน